สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ <coughs> เอาเป็นคลิปแรกเลยฮะของงวดประจำวันที่ หนึ่งทับหกทับหกเจ็ด นะครับ ลงให้คลิปแรกตามสัญญาเลยฮะ นะครับ เป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะฮะเทียบชนกันสองสูตรเป็นสูตรวิ่งระยะยาวนะครับ สูตรนี้เข้าต่อจากงวดที่แล้ว นะครับ ไปเน้นผิดตัวเน้นหกหนึ่งกับหกสาม นะครับออกหกศูนย์นะครับตามสูตร นะชนกันที่เลขหกนะครับงวดไหนที่มันไม่ชนกันเนี่ยอย่างเช่นงวดนี้จะไม่ชนกัน มันก็มาเจ็ดเก้าอ่ะอย่างเช่นงวดนี้ไม่ชนกัน ที่ผมทำย้อนให้ดูนี้ไม่ชนกัน งวดนี้ฮะ เจ็ดเก้าเนี่ยมันก็มาเจ็ดเก้างวดนี้ไม่ชน นะนอกนั้นชนหมดฮะอันนี้ชนสี่ชนเจ็ดชนศูนย์ชนเก้าชนหนึ่งงวดที่ผ่านมาชนหกนะครับ ออกหกศูนย์อ่าเดี๋ยวมาทำต่อให้ ตามคำขอแล้วก็มาเทียบชนวิ่งล่างแม่นๆสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรเก่าเหมือนกัน อ่าเป็นสูตรเก่าของช่องใหญ่ผมนะครับ ถ้าที่ติดตามผมสองช่องเห็นแน่นอนสำหรับสูตรนี้ อ่าช่อง YouTube ผมจะมีสองช่องนะครับช่องแอดทอนตำราพารวยอันนั้นช่องใหญ่อันนี้ช่อง เล็กช่องแอดทอนนักคำนวณอันนี้ผมเอามาฝากสมาชิกจากช่องใหญ่นะครับเขียนให้ใหม่ในกระดาษแผ่นใหม่นะครับก็จะเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ใครได้ก็ ดีใจด้วยนะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะลิ้นพันกันแล้ว <laughs> ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ไปดูสูตรนี้กันก่อนครับวิ่งล่างแม่นๆนะเป็นสูตรเก่าจากช่องใหญ่นำมาเขียน ให้สมาชิก ที่ติดตามช่องเลขของผมช่องแอดทอนนักคำนวณได้ ติดตามกันนะครับ วิ่งล่างแม่นๆนะครับงวดแรกสูตรได้เก้ากับศูนย์พออกเจ็ดเก้า เก้ามาที่หลักหน่วยล่าง มาได้ทุกหลักนะครับ ถูกงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองสูตรได้เจ็ดกับแปดพออกเจ็ดแปดอ่ะ สองมาได้มาทั้งสองตัวเลย เจ็ดแปด ถูกงวดที่สอง งวดที่สามฮะสูตรได้เก้ากับศูนย์พอออกเก้าศูนย์อ่ะมาสองตัวอีก นับที่สิบหน่วยล่าง เก้าศูนย์ ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่นะครับ สูตรวิ่งล่างแม่นๆสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับเก้าพอออกเจ็ดเก้า เก้า มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่ เอางวดที่ห้างวดที่ห้าสูตรได้หนึ่งกับสองพอดอกหนึ่งเจ็ด หนึ่ง ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ ห้าครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะฮะสูตร เป็นสูตรเก่าจากช่องใหญ่นะเหมือนที่ผมได้บอกไว้นำมาลงให้ในช่องนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้ห้ากับหกพอดอกหกศูนย์ก็มาที่เลขหกฮะ ที่หลักสิบถูกครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน เนี่ยวิธีทำง่ายๆเลยถ้าใครอยู่ช่องใหญ่ของผมจะเห็นนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่จับคู่อ่ะ อ่าที่จับคู่สองตัวล่างอ่ะ ครับที่นี้พอดีสิบล่าง มันหลุดนะครับ ผมก็เลยนำสูตรนี้ที่มันเข้านะครับมาทำให้ นะครับวิธีทำฮะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยบนสองครั้งบวกหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง อ่ะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้เลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขสองอ่าได้หนึ่งกับสองฮะ ใครชอบหนึ่งกับสองก็พิจารณาเอานะหนึ่งกับสอง นะครับบวกหนึ่ง เลขสองนี้นะครับ น่าจะตัดทิ้งได้เลยล่างนี้มันไม่ไม่ค่อยมาถ้ามามาหนึ่งนะครับ นะครับถ้ามาถ้าชอบถ้าผมชอบถ้าสูตรนี้มันมานะมาหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะหนึ่งนะ อ่ะหมดนี้สูตรนี้ ในหนึ่ง กับสอง นะเป็นวิ่งล่างนะครับมาได้ทุกหลักนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับงวด ที่จะถึงเนี้ยนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับ ทับหกนะฮะทับ หกเจ็ดนะครับใช่ไหมฮะ <coughs> อ่ะใช่ฮะงวดที่หนึ่งเป็นหวยสัญจรนะครับถ้าจะผมจำไม่ผิดจังหวัดชัยนาทหรือเปล่านะ อ่าถ้าพูดจังหวัดผิดก็กราบขอโทษขออภัยมันเป็นหวยสัญจรนะครับก็พิจารณาเอาครับ อ่า อ่าถ้าชอบก็จัดอ้าวทีนี้ไปดูนะครับ สมาชิกขอขอมาเยอะมากๆเลยสำหรับสูตรนี้สูตรนี้ผมก็นำลงไปหน้าเพจ ฝากกล่าวทักทายทางแฟนเพจผมด้วยก็แล้วกันสูตรนี้ที่ผมถ่ายนะครับไปถ่ายลงหน้าหน้าเพจผมคู่กับ นกนะครับนกแสนรู้ของผมนะครับ <laughs> วันนั้น ผมมั่นใจเลขหกครับผมก็เลยนำนกมานะครับ ถ่ายรูปคู่กับสูตรนี้นะครับใครที่อยู่ในใน แฟนเพจผมเป็นแฟนเพจของแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจเห็นแน่นอนนะสูตรนี้ นะครับสมาชิกในแฟนเพจขอมาเยอะเลยสำหรับสูตรนี้นะ นะครับอ่า ถ่ายรูปกับนกแสนรู้ก็คือสูตรนี้งวดที่ผ่านมาวิ่งล่างสองสูตรนี้ระยะยาวเลยงวดแรกเอ้ยงวดที่สูตรที่หนึ่งได้เลข ได้เลขหนึ่งนะฮะสูตรที่สองนี่ได้เลขเฮ้ยโทษทีฮะสูตรที่หนึ่งได้เลขหกสูตรที่สองก็ได้เลขหกนะครับสองสูตรนี้ชนกันที่เลขหกวิ่งล่างตัวเดียว นะครับนกแก้วแสนรู้นะ <laughs> ถ่ายกับนกแก้วนะครับในหน้าเพจก็เลย พูดไปนะครับอ่ะ ผลออกหกศูนย์นะครับ เต็มเต็มเลยฮะหก ตัวเด่นมาเลย นะครับ หก เจาะหก มาที่หลักสิบทั้งสองสูตรเลยลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะ ครับใครชอบก็พิจารณาเอางวดที่จะถึงนี้ ครับเป็นหวยสัญจรด้วยนะครับสมาชิกนะพิจารณาให้มันดอเด็กสระอีนะครับดีๆนั่นเองนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะครับใครที่ชอบค่อยจัดไปนะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะอันนี้หลักฐานของงวดที่ผ่านมาสูตรอันนี้งวดนี้ฮะ ดูสูตรวิธีทำฮะสูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่สอง ครับ วิธีทำสูตรที่หนึ่ง นะครับนำหลักพันหนึ่งครั้ง ครับบวกสิบบนสามครั้งบวกหนึ่งบนหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่เอาบวกกันดูห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกเก้าลงท้ายเลขสอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสี่ลงท้ายเลขหก หกบวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขเจ็ดฮะสูตรที่หนึ่งนะวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขเจ็ดฮะ เอามาต่อกันกับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองวิธีทำฮะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งนะบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง ครับ แล้วก็มาบวก หลัก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่ บวกกันดูสองบวกศูนย์ได้ได้สอง สองบวกแปดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ นะครับก็ได้สี่ สี่บวกเจ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลขแปด ครับ หนึ่งบวกเจ็ด ลงท้ายเลขแปด แปด บวกเจ็ดคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขห้า สมาชิกคิดเห็นเป็นประการใด ครับมันไม่ชนกันมันจะมาหรือเปล่า ครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดฮะ มาไหมฮะสมาชิกถ้าไม่มาก็กราบขอโทษขออภัยตามสูตรได้แบบนี้จริงๆนะครับ อ่ะนี่ฮะ สูตรที่หนึ่งครับได้เลขเจ็ดฮะ สูตรที่สองนะครับได้เลขห้า อ่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ดฮะมาไหม นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับค่อยจัดนะครับสมาชิกนะถ้าไม่ชอบมองผ่านเดี๋ยวดูได้หลายสูตรเขา เดี๋ยวค่อยมาสรุปเหมือนเดิมนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกเจ็ดรอลุ้นกันนะสมาชิกนะมาไม่มาก็รอลุ้นกันนะครับ เจ็ดกับห้านะครับเด่นล่าง นะสองตัวมาหนึ่งตัวเอ้ยสองสองสูตรนะเทียบชนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะอย่าลืมนะฮะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะฮะไปเจอลอตเตอรี่ก็ซื้อติดไม้ติดมือกันไว้ เฮงๆปังๆขอบคุณครับ